มาดูซอยที่เป็นซอยทางขวางอยู่ติดริมถนนนะคะ ทางเข้าถนนเส้นหลักเนาะอันนี้ก็คือตลาดนัดคลองถมที่ปราจีนเนาะที่มีเฉพาะวันเสาร์นะคะ วันเสาร์ช่วงเย็นนะคะ ประมาณแบบบ่ายสามตอนนี้เรามาก็คือบ่ายก็คือแบบสี่โมงครึ่งแล้ว อันนี้เป็นร้านแกงส้ม อันนี้ก็เป็นร้านลอดช่องขนม นะคะ แล้วอันนี้ก็คือเป็นผัด ผัดมาม่า ร้านผัดมาม่า แล้วก็ไก่ทอด ร้านไก่ทอดนะคะ แล้วอันนี้อะไรเอ่ย อ๋อ เป็นร้านแบบ แกงจืด แล้วก็มีปลา ปลาซาบะย่าง ปลาซาบะย่างนะคะ แล้วก็ นี่เป็นร้านเครื่องดื่ม ก็มี ด้านนี้ ร้านขนมปังด้านโน้น แล้วก็แบบยาคู แล้วก็หอยนางรม แล้วก็ปูดองน้ำปลา มีปูดองชุดละร้อย แล้วก็แบบแซลมอน แซลมอนดอง แล้วก็มีแบบหอยนางรม นะคะ แล้วนี่เป็นอะไร แคบหมู แล้วก็เป็นร้านร้านขายข้าว ส่วนอีกด้านหนึ่งก็เป็นแบบอาหารแห้ง ก็คือเป็นอาหารทะเล อาหารทะเลแห้ง แล้วก็เป็นร้านหมูสะเต๊ะ
นึกไม่ออกเลยว่ะ เอาแบบอย่างเงี้ยเก็บไว้ก่อนนะนะเต็งยังไม่ต้องให้เขา เป็นแบบ
เป็นร้านหมูสะเต๊ะ แบบร้านใหญ่มาก แล้วก็ต่อก็เป็นร้านยำ ร้านขายกับข้าว ด้านนี้ก็จะเป็นแบบ ร้านกอล์ฟไก่ต้มน้ำปลา นี่ เออก็มีแบบ อะไรอะปีก มีข้อไก่ แล้วก็แบบมีต้มน้ำปลาแบบเป็นตัวก็มี เออแล้วติดติดถัดไปก็จะเป็นร้านแบบ อะไรอะปลาทอด ปลาเค็มทอด ปลาย่าง หอยนึ่ง นะคะ แล้วก็มีขาหมูด้วย อีกฝั่งหนึ่ง ก็จะเป็นร้านเค้ก เป็นร้านเค้กนะคะ แล้วก็ร้านไส้กรอก ไส้กรอกอีสานรถเข็น เราเดินมาประมาณครึ่งซอยแล้ว อันนี้ก็จะเป็นร้านขายแบบ เอ่อ อะไรอะ หอมกระเทียมแห้ง แล้วก็อันนี้เป็นแบบ ขนมบ้าบิ่นเผือกมะพร้าวอ่อน นะคะ เขาก็แบบ ทำสดๆ แล้วก็ ถัดมาก็คือเป็นไก่ ไก่ต้มน้ำปลาผัดขี้เมา
ต้มไก่ผัดเลยค่ะ
นะคะ อันนี้น่าจะใส่แบบพวกขมิ้นทาให้มันแบบเหลืองๆแล้วก็เป็นไปต้มน้ำปลา ส่วนด้านนี้ก็เป็นแบบอะไร ด้านนี้เป็น เอ่อปลาทอดนะคะ แล้วก็เป็นร้านมะม่วงมะม่วงสุก น่าจะเป็น มะม่วงน้ำดอกไม้ นี่ก็เขียวเสวย แล้วก็ด้านนี้เป็นผัก ผักแบบบ้านๆ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำตาลสด เออน้ำตาลสด แก้วใหญ่ยี่สิบ ขวด ขวดละสิบห้า แล้วก็อันนี้เป็นหมูไก่ทอด ร้านหมูจินดา หมูไก่ทอด อีกด้านหนึ่งก็คือเป็นน้ำพริก เหมือนน้ำพริกร้านนี้ก็จะแบบมีให้เลือกหลายอย่างอ่า น้ำพริกแล้วก็ใกล้จะสุดซอยทางด้านขวาแล้ว ซึ่งเป็นซอยแรกอันนี้ปลาดุกฟู ยำขนมจีน นะคะ แล้วก็เป็นร้านเมี่ยงปลาทับทิม แล้วก็อะไรอันนี้อะไรอ่ะ เป็นไดฟูกุกับมาการอง นี่เดี๋ยวเราไปดูชิ้นละสิบห้าเจ็ดชิ้นร้อย มีอะไรบ้างอ่ะ มีถั่วแดง มีนูเทลล่า ชาเขียว บลูเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ ประมาณนี้นะคะ สุดซอยแรก แล้วก็จะเป็นแบบ นี่ อาริยามะม่วงเบาใต้ ใครที่ชอบแบบเปรี้ยวๆนะ มีแบบน้ำจิ้มหลายอย่าง เลย ชิ้นละสี่สิบ นี่สุดซอยแล้ว สุดซอยแล้วก็มีร้านส้มตำอยู่ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นทางเข้าเหมือนกัน เข้าจากทางด้านเนี้ยที่มันจะเป็นมินิบิ๊กซี แล้วก็สแกนเข้ามาได้ ก็เจอร้านไก่ทอด หมดซอยแรก เดี๋ยวตามคลิปต่อไปนะคะ จะแบบพาไปดูอีกซอยหนึ่งว่ามีอะไรบ้าง